สวัสดีครับ ผมเชนครับ พบกันอีกแล้วนะครับใน ChemicoPlus ที วี กับสาระดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพที่นำมาแบ่งปัน เข้าเรื่องอะไรดีกว่า วันนี้เชนจะมาพูดถึงเรื่อง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้ชาย ซึ่งเป็นเทรนด์ที่หนุ่มๆ ไม่ควรมองข้าม ว่ากันตามหลักของทฤษฎีมนุษย์ควรได้รับสารอาหาร วิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกาย จากอาหารที่เราได้รับประทานเข้าไป แต่ในความเป็นจริง จากผลสำรวจพบว่าผู้ชายในช่วงอายุประมาณ สามสิบเอ็ดถึงห้าสิบ ปี ต้องรับประทานผักสีเขียวเพิ่มขึ้น สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และทานผลไม้เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะได้รับปริมาณสารอาหารที่เพียงพอตามมาตรฐานของ เอฟ ดี เอ ผู้ชายที่รักและห่วงใยสุขภาพ จึงต้องเลิกทานอาหารที่มากกว่าเป็นแค่อาหาร นั่นก็คืออาหารฟังก์ชัน ดังนั้นการหาวิตามินหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร มากินคู่กับอาหารมื้อหลัก เพื่อชดเชยภาวะการขาดแคลนสารอาหาร หรือหาเครื่องดื่มที่ช่วยป้องกัน และสามารถช่วยบำบัดโรคได้ นอกจากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแล้ว เครื่องดื่มที่มีวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อผู้ชาย ยังเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดยกลุ่มแรกๆที่ออกมาคือกลุ่มเครื่องดื่มเกลือแร่และเครื่องดื่มชูกำลัง ส่วนอาหารเสริมหรือวิตามินที่นิยมใส่ในเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพคือคอลลาเจน วิตามิน บี วิตามิน ซี ซิงค์ และแอลคาร์นิทีนครับ ผมว่าการใส่ใจตัวเองเป็นสิ่งที่ผู้ชายทุกคนควรทำให้เป็นนิสัย เพราะนั่นก็คือการสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองทำให้ตัวเองดูดีตั้งแต่ภายในสู่ภายนอก วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมกด subscribe ChemicoPlus ที วี กันนะครับ สวัสดีครับ